เนี่ยคือแว่นวิเศษ ถ้าเกิดว่าหนูใส่เข้าไปแล้วหลับตา หนูก็ยังสามารถมองเห็นทุกอย่างได้แม้จะอยู่ข้างหลังหนูก็ตาม
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวแม่เดินไปหยิบตุ๊กตาที่อยู่ข้างหลังแล้วเดี๋ยวหนูจะเดาว่าแม่หยิบสีอะไร
โอ เค
ตัวแรกเป็นคุณบาร์บี้ใส่ชุดขาว หัวขาว ฟ้า
รู้ได้ไงเนี่ย
อ่าก็บอกแล้วว่าตาทิพย์อ่ะนี่หลับตาอยู่นะไม่ได้โกงนะดูก่อน
อ้าวตัวต่อไป
ตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวที่ใส่ชุดสีดำผมสีมังคุด ตัวนี้ผมชมพูชุดชมพู ขอตัวต่อไปเลย ตัวนี้น้องแอเรียลผมแดงแหมวันนี้ใส่ชุดสวย ขออีกตัวพอนะ เสียเวลาแม่หมอ ราพันเซลชุดแดง
ถูกต้อง
เชื่อหรือยังล่ะว่าเนี่ยคือแว่นทิพย์
ไหนเอาแว่นมาให้ลองใส่ซิ ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่แม่ต้องหลับตาก่อน ถ้าไม่หลับตาแล้วแม่จะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้อ่ะนี่กี่นิ้ว
หลับแล้ว สองนิ้ว
เฮ้ย เฮ้ย